ทำไม
พัดลมมาอีอัน
เห็นไหน
อีอันพัดลมนี่ปิด
เออ
แล้วอีโน่นมันไม่ปิดอ่ะ
เห็นไหนอะ
อีบนนั่นน่ะ
ยายไม่ไปปิดอะ
ก็มันไม่ปิดก็ปิดตรงไหนแล้ว
ปีนขึ้นไปปิดข้างบนที่บนหลังคาน่ะ ฮะมันเป็นตัวหมุนระบายอากาศมันจะปิดได้ไงอันไหนอันไหนบอกสิ ฮะ
อีอันบนนั่นมันไม่ปิดอ่ะ
เหรอนี่อันไหนปิดอะ
อีอันล่างนี่ยายปิด
เหรอ
เออ
ไปปิดมันทำไมเล่า
ก็ ไม่มีใครอยู่แล้วก็มันก็ เสียไฟอะสิ
ปิดมันก็ร้อนนะเธอ
ร้อนก็ร้อนอย่างยายอยู่เนี่ย
ฮะ
เออยายอยู่ตรงนี้
กลัวเปลืองไฟเหรอ
เออ
โอ้โห ร้อนตายไม่รู้นะ ฮะ
ไม่หรอกมึงมาดูไอ้เยอะปิดเปลือง
อีไหนอะ ยันไหน
อีอันบนนั่นแหละ
ยันบนหลังคาเหรอ
เออ
บนหลังคาต้องเปิดไว้งั้น
ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วปิดตรงไหน
มัน ไม่ไปแล้วนะ
เหรอใครปิดจ้ะ
ใครปิดก็ไม่รู้
อ้าว ปิดไปแล้วเงียบไปแล้ว
เงียบไปแล้วนะมึงมาดูสิ
ไม่ชอบดูฉันไม่ชอบดู <laughs> ฉันไม่ชอบดูอะ
มันเป็นยังไงมันถูกต้องไหมมึงมาดูที
อะไรเอ้า
ที่กูปิดไว้เนี่ย
โอ้โหเก่งมากเลยปิดดีถูกต้อง ยาย ปิดถูกต้องเก่งมาก
อีบนนั่นน่ะ
ทำไมอะ
มันไม่ปิดมันไม่พัดแล้ว
มันไม่พัดแล้วเหรอ
เออ
ลมมันไม่เดินมันไม่มีลมมันก็เลยไม่หมุน <laughs> ฮะ
มันดูไอ้ชวนผีสิ
มาดูทวนถียายไปดูเลย ยาย
ไม่เอาดูไม่ได้แล้ว
<laughs>
อยู่ไหนบนน่ะ
มันยังไง
อีบนนั่นน่ะยังพัดอยู่น่ะ
บนหลังคาเหรอ
เออ
ลมมันพัดมันก็พัดเนี่ยมันเป็นตัวหมุนถ้าลมมามันจะพัด
มันพัดอยู่เรื่อย
ก็มันมีลมมาก
ผมไม่อยากบอกแล้ว
อ้าวมันไม่อยากบอกอ่ะ เออ ไม่อยากบอกแล้วอ่ะ
ไม่ว่ามันยังพัดอีกแค่น่ะ
พัดก็เหรอ
อ๋อมันเป็น
นั่นแหละมันพัดอย่างนั้นแหละดีให้มันพัดเถอะ
อยู่งั้นเลย
โอ้แล้วไหนยายปิดอันไหน
ไปเจียนด่างเนี่ย
ปิดอันล่างแล้วปิดทำไมอ่ะ
ก็มันนานแล้ววะ
แล้วไม่ร้อนเหรอปิดพัดลมอ่ะ
เพิ่งปิด
เหรอแล้วร้อนไหมปิดอ่ะ
ก็เพิ่งปิด
แล้วมันร้อนไหมล่ะพอปิดแล้วอ่ะ ฮะ นี่ พัดลมก็ต้องเปิดให้มันจะได้ไม่ร้อน
แม่เนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่นะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็บอกไม่ต้องไปปิดอยู่เฉยๆปล่อย
ก็ปิดที่อันนี้อีอันบนนั่นก็ปิด
อันบนนั่นก็ปิดปิดตรงไหนอันบนอ่ะ
กูไม่ได้ปิดมันปิดเองอ่ะ
มันปิดเองเหรออ้าวเอ๊ะมันทำไมปิดเองได้เอ้ย ปล่อยมัน
ปิดที่อันล่างเนี่ย
ปิดที่อันล่างนี่เหรออีนี่ยายปิดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหฉันรู้ว่า
แล้วอีโน่นก็ยังแล้วนะไม่ปิดแล้วนะ
รู้นะนะโอ้โห
ไม่หมุนแล้วนะ
ไม่หมุนแล้ว ขึ้นบนแล้วเหรออ้าว ไปกวักมือโวยๆไปเรียก อ้าว อึ๊บ เก่งไหมเล่านี่ดอกไม้อ่ะดูเถอะ พูดมากกินได้หิวน้ำแล้ว
ดีที
ฮะ
ดูให้มันดีที
ดูอะไรเอ้า
พัดลมไม่โดนยังไปแล้วน่ะ
ยังไปแล้วเหรอ
ยังอ่ะ กูปิดอีอันล่างไง
ปิดอันล่าง เปิดติร้อนเปิด
แมว
ฮะ
ยัง
จะไปไหนเก้า
นี่
อันนู้นก็ยังไปแล้ว
แต่กูไม่ได้ปิดแต่ทำไมยังอ่ะ
เหรอ ไม่ได้ปิดไม่ยัง อีที่ยังไม่ปิดอีที่ปิดไม่ยัง แกก็หาเรื่องให้ฉันแต่ละวันแต่ละอะไรเนาะ อย่างนั้นละอย่างนี้ละ เนี่ยเก่ง คนยายจะให้ปิดที่ตัวนี้นี่อันนี้ยายเขานั่งมองอยู่ว่าตัวนี้ปิดไม่ได้จะให้ขึ้นไปปิดนะทุกคนตัวระบายอากาศเนี่ย